ซื่อๆเนี่ย
จะรวยแล้ว
โอ้พวกเราจะรวยแล้วลูก
ถ้างั้นก็เลขาเอาไปให้มันเซ็น
ผมว่าผมยังไม่เซ็นดีกว่าครับ เอาขึ้นไปก่อน พวกคุณดูถูกผมเกินไป
ไม่เซ็นก็ไม่ต้องเซ็น ให้โอกาสแล้วก็แล้วแต่ กลับ
ค่ะบอส
คือเป็นแต่แซ่บเด้อีพ่อ
มาลูกหลาเดี๋ยวพ่อเซ็นให้กิน มันบ่ได้ยากดอกเฮ็ดกับข้าวนะ
เป็นแต่แซ่บเด้อีพ่อ
สิยาก มันสิยากหรือผัดผักบุ้งซื่อๆเนี่ย ลูกหลา พ่อเซ็นให้กินเฮ็ดบ่ได้ยากดอกสูตรภัตตาคารเนี่ย น้ำตาลนี่ดึกลงไป ผงชูรสขาดบ่ได้เด้อลูกเด้อ นี่ เนี่ย ไปอีหลาไปเอาจานมาไป
มาแล้วจาน
มาจานมาอีนางหลามา โอ้สิยากดิ นี่เอาไปกินปะเนี่ยเบิ้งพ่อชิมดู <laughs> มาลูกหลามานี่ เอาไปกินลูกละ พอเห็นลูกกินแต่ผักบุ้งพ่อก็สงสาร
อยากกินไก่ทอดค่ะพ่อ
โอ้ย ลมก็แรงฝนก็ตกอ้าวลูกรีบกิน แค่ปัญญาซื้อไก่ทอดพ่อก็ไม่มีปัญญา เห็นลูกกินแต่ผักบุ้งพ่อก็สงสารพ่อยอมแล้วพ่อจะหาไก่ทอดมาให้หนูกินให้ได้กินแต่ผักบุ้งขี้ก็เขียวหมดแล้วใช่ไหมเอากินน้ำเยอะๆลูกให้มันอิ่ม สวัสดีครับบอสครับ
ฮัลโหล อืม เดี๋ยวจัดการให้ บอสคะมีคนอยากคุยด้วย
ผมเป็นเกษตรกรนะครับที่วันนั้นไม่ได้เซ็นสัญญาครับบอส
ตอนฉันไปทำไมไม่เซ็นให้เรียบร้อยตั้งแต่แรก ไม่มีมารยาทคิดน้อย ต่อไปคิดให้มากกว่านี้นะ รู้ไหมว่าต้องคิดอะไร ไปคิดให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาคุยกับฉัน
ผมขอโทษครับบอสครับ ผมขอเซ็นสัญญากับบอสได้ไหมครับ
ฉันไปรอบนี้ นายต้องเซ็นนะอย่าทำให้ฉันเสียเวลา เวลาของฉันมีค่า เป็นเงินเป็นทอง
ครับ ขอบคุณครับ
ฉันเบื่อพวกแบบนี้เหลือเกิน มันยอมฉันละ
พ่อเราได้ที่ทำมาหากินแล้ว เย้
มันต้องใช้โรงเรือนทำมาหากินใช่ไหม เพราะฉะนั้นเลขา อนุมัติให้มันแค่2โรงเรือนพอ พร้อมเซ็นสัญญาบวกเงินกู้ให้มัน
ได้ค่ะบอส
โห นี่เหรอลูก โอ้โห เราได้โรงเรือนใหม่แล้วลูก ตรงนี้จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน เราไม่ต้องกินผักบุ้งแล้วนะ ชีวิตเราจะดีขึ้นแล้วลูก ในที่สุดสวรรค์ก็เป็นใจทำให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นแล้ว เย
เย้
้
<laughs> เดี๋ยวฉันจะมาจัดการทุกอย่างด้วยมือของฉันเอง